นะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ ในแมป ARK Fjordur นะฮะ แนะนำมาตรงนี้เลย แมป อ้าว กดแมปขึ้นมาสิ นี่ มุมล่างซ้ายมือ พิกัดที่ หกสิบเก้า แนวตั้งนะครับ แล้วก็ ศูนย์สี่จุดเจ็ด แนวนอน โอ้ มุมเยียงเลย ก็จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับ อันนี้ไม่ใช่มอดนะ เป็น หมู่บ้าน อ่าของแมปเลยนะครับ ไม่ใช่มอด ไม่ใช่ เอ็น พี ซี อ่าทำมา มา มาเกิดแถวเนี้ย แล้วก็วิ่งมาตรงเนี้ย อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นจุดเกิดด้วยนะครับผม ก็มันจะมีกล่องนะ มีกล่องอะไรพวกเนี้ย เราสามารถตีได้ บ้านสามารถเข้าไปข้างในได้นะครับ นี่ แต่ จะสร้างสิ่งของสิ่งก่อตั้งข้างในได้ไหม เรามาลองดูกันนะ นี่ครับ เข้ามาข้างในได้เลย อืม ไป พาไปเอาของกัน รถ รถเข็น ตีไม่ได้ นี่นี่นี่ของพวกนี้ ตีได้ครับ เป็นไม้ อ่า เป็น pickaxe เป็นของเหล็กเลยนะ ของเหล็กเลย เราได้ของแล้วก็ นี่ ถือสักหน่อย ทำอะไรได้บ้าง ตีไม่ได้นะครับ ตัวบ้านตีไม่ได้ กองฟืน กองไม้ อ้าว ไม้ได้ครับ เก็บไม้ได้ด้วยไปอีกแบบนี่ ยังไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ พาไปทัวร์ วิ่งมา วิ่งมา วิ่งขึ้นไปชั้นบนกันครับ มีกองอีกครับ โอ้ได้ทั้งเหล็ก ได้ทั้งเนื้อด้วย ไม้ ได้มาเยอะเลย ข้างใน บอแบะไม่มีอะไร อ่ะ หันมาฝั่งนี้ก็มี น้ำหนักเริ่มเต็มแล้วไอ้นี่ ทิ้งอะไรไป เนื้อเอาไว้กิน มี อันนี้นะฮะ เพิ่มเลเวลไปอีก หลังนี้มีแมงมุม ไม่ใช่แมงมุมดิแมงป่องเจ้าที่ โป๊กโป๊ก โอ้ มันน่าสร้างบ้านเหลือเกิน เรามีอาวุธอะไรไหมมีหอกกับ เจ้าที่เรือ เลเวลห้าขอเสียบเสียบหน่อย เออ อืม Foundation ลองสร้าง Foundation ดูแล้วกันนะ สามารถที่จะวางของอะไรในนี้ได้ไหมก็ อ่ะได้ละ อ่าวางได้นะครับ แจ่มเลยเราสามารถสร้างบ้านในนี้ได้ด้วยนะฮะ ถ้าเป็นเตียงนอนเลยสามารถวางได้เลยไหม นี่ นี่ นี่เตียงนอน เตียงนอนก็สามารถวางได้เลยครับ ในนี้มันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันไม่มี damage ครับ นี่ เป็นบ้านที่แบบว่าไม่มีวันพังว่าบ้านอมตะมาก อ่าแล้วก็แค่สร้างประตูนะ สร้างประตูมาปิดมาอะไรแค่นั้นเองนะ ก็ ป้องกันแค่ฝั่งประตูอย่างเดียว บ้านของเอ็ด วางใส่เข้าไป โอเคมีอีกหลังนึง โอ้หลังนี้สวย จองเลยหมู่บ้านนี้จองเลย หลังนี้สวยแฮะ ของพวกนี้ฟาร์มได้เรื่อยๆครับ เพียงแต่ว่าเราไม่เราไม่ไปสร้าง โอ้ เปิดหน้าเลย เราไม่ไปสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรมาทับ จุดที่มัน drop ของพวกนี้นะ รู้สึกมันก็จะ drop ไปเรื่อยๆ เอาในนี้กว้างขวาง ปึ๊บ เจียมเจียม หนักอันใดก่อน มีแต่ขวานเหล็ก ไปข้างหน้าสิ มันเป็น อ๋อ เป็นรั้วล้อมรอบครับ คล้ายๆว่าเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีรั้วล้อมรอบอีกทีหนึ่ง เหมือนจะมี ที่เขาปลูกผักด้วยนะครับ ผักอมตะอีกแล้ว ผักนี่นี่นี่สวนนี่นะครับ ในหมู่บ้านนะ ว่ายังไง ไฟกันทุกทีไฟทุกที นี่แรงเลย อันนี้เป็นเบอร์รี่ดำครับ อันนี้เป็น ซาวรูท เก็บได้เรื่อยๆครับ นี่แครอทก็มี ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องพรวนดิน <laughs> มาเก็บได้เรื่อยๆ หรือเราจะทำเป็นแปลงผักของเราเองด้วยครับ ปลูกได้ด้วยนะตรงนี้นะ นี่ ลองแคสครับข้าวโพด โอ้มันมีมันรวมกันหมดเลยนะตรงเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย เบอร์รี่ เบอร์รี่ ซาวรูท อ่า คริโตนอล หมดเลยยังผัก ผักมีครบเลยเนาะ ครบเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว บ้านหมู่บ้านที่ฉันจะมาจอง ครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ